เด็กชายที่เกิดมาในสลัมไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินแต่โชคชะตาพลิกผันเมื่อเขาช่วยชีวิตเศรษฐีนีหญิงโดยไม่รู้เลยว่าการกระทำเพียงครั้งนั้นจะเปลี่ยนอนาคตเขาไปตลอดกาลจากความหิวโหยสู่การต่อสู้กับสายตาดูถูกจนกลายเป็นผู้สร้างความหวังให้คนทั้งสังคมเรื่องจริงหรือไม่และเขาจะก้าวข้ามกำแพงของชนชั้นไปได้อย่างไร ติดตามเรื่องราวที่ทั้งซาบซึ้งทั้งสะเตือนใจที่จะทำให้คุณน้ำตาไหลตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย เสียงจอแจของผู้คนในตลาดเช้าเริ่มเงียบลงทิ้งไว้เพียงกลิ่นคละคลุ้งของปลาแห้งผักสดที่เริ่มเหี่ยวและน้ำสกปรกที่ไหลเอื่อยผ่านร่องถนนเล็กๆก้องเด็กชายวัยสิบสองปีสะพายถุงพลาสติกใส่ขนมปังเหลือจากร้านขายเบเกอรี่ประจำตลาดเขาต้องอ้อนวอนเจ้าของร้านทุกครั้งว่าเอามาให้ผมหน่อยนะครับผมจะเอาไปขายตอนเย็นและด้วยความสงสารเจ้าของร้านจึงยอมแบ่งให้ในราคาถูกๆทุกเย็นหลังเลิกเรียนก้องจะนำขนมปังเหล่านี้ใส่ถุงเล็กๆเร่ขายตามตรอกซอกซอยขนมปังนะครับห้าบาทเองจ้าเสียงใสๆดังท่ามกลางฝุ่นควันและแสงไฟถนนที่ริบหรี่เด็กชายตัวผอมผิวคล้ำจากแดดจะสวมเสื้อเชิ้ตสีซีดที่มีรอยปะกางเกงขาสั้นเก่าที่แทบขาดและรองเท้าแตะที่พื้นบางเฉียบเขาเดินด้วยความอดทนเพราะทุกเหรียญที่ได้สำคัญต่อชีวิต บ้านของก้องคือกระท่อมไม้เก่ามุงสังกะสีตั้งอยู่ในชุมชนแออัดริมคลองแคบๆกลางคืนเวลาฝนตกน้ำจะซึมเข้ามาในบ้านจนพื้นเปียกชื้นตลอด แม่ของก้องป่วยเป็นโรคไตระยะเริ่มต้นเดินไม่สะดวกต้องนอนอยู่บนเสื่อเก่าๆมีกะละมังหลายใบตั้งไว้เพื่อรองน้ำที่หยดจากหลังคารั่ว ก้องเป็นเด็กที่รักแม่มากแม้จะเหนื่อยเพียงใดแต่ทุกเช้าเขาจะหุงข้าวต้มใส่ผักเล็กน้อยให้แม่กินก่อนออกไปโรงเรียนและหลังเลิกเรียนก็ต้องทำหน้าที่พ่อบ้านตัวน้อยทั้งกวาดบ้านซักผ้าและเร่ขายขนมเพื่อหาเงินซื้อยา คืนนั้นเหมือนทุกคืนหลังจากขายขนมหมดก้องกำเงินเหรียญไม่กี่สิบบาทกลับบ้านเวลาประมาณสามทุ่มถนนมืดเงียบไฟถนนบางดวงดับสนิทเด็กชายเดินลัดตรอกเล็กๆพลางนับเงินในมือวันนี้ได้ตั้งหกสิบสามบาทแน่พอซื้อข้าวสารได้สองกิโลเขาคิดอย่างดีใจ ทันใดนั้นเสียงแผ่วเบาแว่วมาช่วยด้วย ก้องสะดุ้งหยุดเดินหูเงียบฟังอีกครั้งเสียงนั้นเล็ดลอดออกมาจากรถเก๋งสีดำคันใหญ่ที่จอดข้างถนนไฟท้ายยังสว่างข้างในรถมองเห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งเอนอยู่กับเบาะดูเหมือนกำลังพยายามเปิดประตูแต่ไม่มีแรง ก้องวิ่งเข้าไปเคาะกระจกแรงๆคุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผู้หญิงคนนั้นแต่งกายหรูหราด้วยชุดราตรีสีเข้มมีสร้อยเพชรระยิบระยับที่คอแต่ใบหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษเหงื่อไหลอาบแก้มเธอหอบหายใจติดขัดพูดเบาแทบไม่ออกช่วยหายใจไม่ออก ก้องไม่รอช้าพยายามเปิดประตูรถแต่ติดล็อกจึงเอามือทุบกระจกแล้วตะโกนอีกครั้งคุณป้ากดเปิดประตูครับหญิงคนนั้นยกมือสั่นๆกดปุ่มล็อกก้องรีบเปิดประตูแล้วพยุงเธอออกมา ทนหน่อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลเด็กชายพูดทั้งน้ำตาเพราะไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป เขาหันไปมองรอบๆเห็นคนสองสามคนแอบชะโงกดูจากหน้าต่างบ้านแต่ไม่มีใครออกมาช่วยบางคนยังพูดว่าอย่าไปยุ่งเลยเดี๋ยวเป็นเรื่องก้องกัดฟันแน่นเขารู้ว่าถ้าไม่ทำอะไรตอนนี้ผู้หญิงตรงหน้าอาจตายได้ เด็กชายวิ่งไปกลางถนนโบกรถแท็กซี่อย่างไม่คิดชีวิตโชคดีที่มีคันหนึ่งหยุดก้องตะโกนลั่นไปโรงพยาบาลด่วนครับคนป่วยจะไม่รอดแล้ว คนขับลังเลนิดหน่อยเมื่อเห็นเป็นเด็กแต่ก็ใจอ่อนยอมรับผู้หญิงขึ้นรถก้องประคองเธอนั่งเบาะหลังมือเล็กๆจับมือเย็นเฉียบของเธอไว้แน่น คุณป้าอย่าหลับนะครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วอดทนไว้นะครับก้องพูดเสียงสั่นแต่พยายามให้กำลังใจ หัวใจเด็กชายวัยสิบสองเต้นแรงราวกับจะทะลุอกเขาทั้งกลัวทั้งไม่รู้ว่าทำถูกไหมแต่ในใจมีเพียงความตั้งใจอยากช่วยไม่ได้คิดถึงอันตรายหรือผลตอบแทนใดๆเลย ในที่สุดแท็กซี่ก็ถึงโรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้ที่สุดก้องกับคนขับช่วยกันหามผู้หญิงคนนั้นเข้าไปในห้องฉุกเฉินพยาบาลรีบมารับตัวทันทีก้องยืนหอบหายใจเหงื่อท่วมตัวทั้งที่ยังไม่เข้าใจว่าตัวเองได้ทำเรื่องใหญ่แค่ไหน เขานั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องฉุกเฉินทั้งคืนไม่กล้ากลับบ้านกลัวว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรไปเขาจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต และแล้วชะตาชีวิตของก้องก็เริ่มเปลี่ยนไปจากการตัดสินใจครั้งนั้นเพียงครั้งเดียว เสียงเครื่องวัดชีพจรในห้องฉุกเฉินดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอแสงไฟสีขาวสว่างจ้าทำให้บรรยากาศดูเคร่งเครียดเด็กชายตัวเล็กนั่งกอดเข่าอยู่บนเก้าอี้พลาสติกหน้าห้องใบหน้าเปื้อนเหงื่อเสื้อผ้าเก่าๆมีกลิ่นฝุ่นและเหงื่อไคลจนพยาบาลที่เดินผ่านหลายคนหันมามองแต่ก็ไม่สนใจเขาเอาแต่ก้มหน้าพึมพำในใจขอให้คุณป้ารอดทีเถอะ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงประตูห้องฉุกเฉินก็เปิดออกแพทย์คนหนึ่งเดินออกมาพร้อมถอนหายใจปลอดภัยแล้วนะครับเกือบหัวใจวายเฉียบพลันถ้ามาช้ากว่านี้คงไม่รอด ก้องถอนหายใจยาวโล่งงอกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน รุ่งเช้าหลังจากผู้หญิงคนนั้นถูกย้ายไปห้องพักฟื้นเธอลืมตาขึ้นช้าๆมองไปรอบๆด้วยสายตาเลื่อนลอยก่อนจะสะดุดกับร่างเล็กๆที่นั่งหลับฟุบอยู่ข้างเตียง เด็กชายคนเดิมยังคงจับมือเธอไว้แน่นแม้จะหลับไปแล้ว หญิงคนนั้นมองอยู่นานน้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัวเธอไม่คุ้นเคยกับการถูกใครสักคนดูแลด้วยความจริงใจเช่นนี้ ไม่นานก้องก็สะดุ้งตื่นขึ้นคุณป้าตื่นแล้วดีจังเลยครับเด็กชายยิ้มกว้างทั้งที่ดวงตายังแดงก่ำ หญิงคนนั้นพยายามพูดเสียงแผ่วเธอช่วยฉันไว้ใช่ไหม ครับผมชื่อก้องครับเด็กชายยกมือไหว้อย่างนอบน้อมผมดีใจที่คุณป้าปลอดภัย คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความจริงใจทำให้หัวใจที่เคยแข็งกระด้างของเธอสั่นสะท้าน หญิงคนนั้นมีชื่อว่าวันนีเธอคือเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่มีคฤหาสน์หรูริมแม่น้ำรถหรูหลายคันและคนรับใช้มากมายในสายตาคนนอกเธอคือผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จและมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ความจริงคือเธอโดดเดี่ยวเหลือเกิน สามีเสียชีวิตไปนานแล้วลูกชายเพียงคนเดียวก็ถูกส่งไปเรียนต่างประเทศและแทบไม่เคยกลับมาเยี่ยมแม้แต่วันเกิดแม่เขายังส่งเพียงข้อความสั้นๆว่าชบิดีเท่านั้นวันนี้มีแต่เงินมีอำนาจแต่ขาดสิ่งที่เรียกว่าความรัก เมื่อได้ยินคำพูดของก้องหัวใจของเธอราวกับถูกแตะเบาๆจนเกิดความอบอุ่นขึ้นมา เด็กอย่างเธอทำไมถึงกล้าเสี่ยงช่วยคนแปลกหน้าวันนี้ถามเสียงสั่น ก้องนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบอย่างซื่อๆผมแค่คิดว่าถ้าเป็นแม่ผมล้มลงตรงนั้นก็คงอยากให้มีใครสักคนช่วยครับ เพียงประโยคเดียวน้ำตาของวันนี้ก็ไหลรินเธอหันหน้าเข้าหาหมอนปกปิดความอ่อนไหวที่ไม่อยากให้ใครเห็นแต่ก้องกลับไม่รู้เขาเพียงยิ้มบางๆอย่างโล่งใจ หลังพักฟื้นสองวันวันนี้ได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลเธอเอ่ยปากขอให้ก้องไปส่งที่คฤหาสน์ด้วยเพราะไม่อยากอยู่คนเดียวไปสิจะถือว่าช่วยฉันอีกครั้ง ก้องลังเลเพราะไม่เคยแม้แต่จะเดินเข้าใกล้รั้วบ้านเศรษฐีแต่เมื่อหญิงคนนั้นยืนยันเขาจึงจำใจตามไป เมื่อรถหรูเลี้ยวเข้าไปในคฤหาสน์ใหญ่โตยามรักษาการถึงกับอ้าปากค้างที่เห็นเด็กผอมเกระอักรังเดินตามคุณวันนีเข้ามาคุณผู้หญิงครับเด็กนี่ ไม่ต้องห่วงเด็กคนนี้คือผู้มีพระคุณของฉันวันนี้พูดเสียงหนักแน่น ตั้งแต่นั้นมาก้องกับคุณวันนีก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้นเธอมักเรียกเขามาคุยนั่งกินข้าวร่วมโต๊ะแม้จะเป็นอาหารเลิศหรูราคาแพง แต่ก้องกลับกินอย่างเกรงใจวันนี้เห็นแล้วหัวเราะเบาๆไม่ต้องเกรงใจนะก้องเธอคือแขกของฉัน ก้องส่ายหัวผมแค่อยากเอาเงินไปให้แม่ครับอยากให้แม่ได้กินยาครบ คำพูดนั้นยิ่งทำให้วันนี้ตื้นตันเธอรู้สึกว่าความอบอุ่นในครอบครัวที่หายไปนานเริ่มกลับมาพร้อมกับเด็กชายคนนี้ ในค่ำคืนหนึ่งวันนี้มองออกไปที่แม่น้ำเธอหันไปถามก้องที่นั่งข้างๆเธออยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองไหมก้อง เด็กชายเงียบไปนานก่อนตอบด้วยน้ำเสียงจริงใจผมไม่อยากรวยหรอกครับแค่แม่ไม่ต้องลำบากผมก็พอใจแล้ว นั่นคือประโยคที่ทำให้เศรษฐีนีผู้มีทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่าตัวเองกลับไม่มีอะไรเลยจริงๆแสงแดดอ่อนๆยามเช้าส่องผ่านม่านโปร่งสีขาวภายในห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์ริมแม่น้ำโต๊ะอาหารยาวทำจากไม้โอ๊กก็ขัดเงาสะท้อนแสงโคมระย้าเหนือศีรษะอาหารเช้าถูกจัดเรียงอย่างสวยงามทั้งขนมปังอบใหม่เบคอนทอดกรอบไข่ดาวสีเหลืองนวลและผลไม้นำเข้าหลากชนิดกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วห้อง ก้องนั่งอยู่ปลายโต๊ะเขามองอาหารตรงหน้าด้วยความเกรงใจไม่กล้าตักกินเต็มที่เหมือนคนอื่นๆเด็กชายคุ้นชินกับข้าวต้มบางๆที่มีผักโรยเพียงเล็กน้อยมากกว่าวันนี้ที่นั่งฝั่งตรงข้ามสังเกตเห็นก็หัวเราะเบาๆกินเถอะก้องที่นี่ไม่มีใครหวงหรอกจ้ะ ก้องยกมือไหว้ขอบคุณครับคุณป้าแต่ผมไม่อยากกินเยอะเดี๋ยวเผื่อเหลือทิ้งเสียดายครับ คำตอบนั้นทำให้วันนี้นิ่งไปชั่วครู่หัวใจเธออบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาดเด็กคนนี้ช่างคิดไม่เหมือนใครเธอพึมพำในใจ หลังอาหารเช้าวันนี้พาก้องเดินชมรอบคฤหาสน์พาไปห้องสมุดที่เต็มไปด้วยหนังสือเรียงรายสูงถึงเพดานถ้าอยากอ่านเล่มไหนหยิบได้เลยนะก้อง เด็กชายมองไปรอบๆตาลุกวาวเขาไม่เคยเห็นหนังสือมากมายขนาดนี้ในชีวิตโรงเรียนที่เขาเรียนมีหนังสือไม่กี่เล่มเก่าๆขาดวิ่นแต่ที่นี่กลับเต็มไปด้วยความรู้ราวกับโลกอีกใบ คุณป้าผมอ่านได้จริงๆเหรอครับ แน่นอนจ้ะวันนี้ตอบด้วยรอยยิ้ม ก้องค่อยๆหยิบหนังสือวิศวกรรมพื้นฐานเล่มหนึ่งเขาเคยฝันอยากเป็นวิศวกรเพื่อสร้างบ้านแข็งแรงให้แม่และคนจนที่ต้องทนอยู่ในเพิงสังกะสีเด็กชายเริ่มอ่านด้วยความตั้งใจอย่างยิ่ง เวลาผ่านไปก้องคุ้นเคยกับการมาเยี่ยมคฤหาสน์มากขึ้นบางครั้งเขานั่งเล่นเปียโนเก่าๆที่ไม่มีใครแตะมานานบางครั้งช่วยคนสวนรดน้ำต้นไม้แต่ถึงจะอยู่ในโลกที่หรูหราเขาไม่เคยลืมโลกอีกใบของตน ทุกครั้งที่กลับบ้านก้องจะรีบเอาเงินที่คุณวันนีแอบให้ไปซื้อข้าวและยามาดูแลแม่เสมอเขายังคงซักผ้าต้มน้ำขัดพื้นบ้านเหมือนเดิมแม้เพื่อนบ้านบางคนเริ่มซุบซิบว่าเด็กก้องคบเศรษฐีแล้วคงลืมที่นี่แน่แต่เขาไม่สนใจเพราะรู้ว่าหัวใจยังคงอยู่กับแม่ กระนั้นโลกสองใบก็เริ่มเผยให้เห็นความต่างอย่างชัดเจน พนักงานในคฤหาสน์บางคนไม่พอใจที่เห็นเด็กยากจนเดินไปเดินมาในบ้านหรูพวกเขาซุบซิบกันลับๆว่าคุณผู้หญิงเอาเด็กสลัมเข้ามาเลี้ยงทำไมบางก็มองก้องด้วยสายตาดูถูกบางครั้งถึงขั้นพูดใส่หน้า อย่ามาเดินเลอะเทอะนะเสื้อผ้าสกปรกจะเปื้อนพื้นหินอ่อนหมด ก้องได้ยินแต่ก็เงียบไม่เคยตอบโต้เขาเพียงก้มหน้าทำตามที่คุณวันนีสอน คือให้ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทุกคน คืนนั้นหลังจากพนักงานบางคนพูดจาเสียดสีวันนี้เรียกก้องเข้ามาคุยก้องไม่ต้องใส่ใจคำพูดพวกนั้นนะจ๊ะ ก้องยิ้มบางๆผมชินแล้วครับคนในสลัมก็ชอบด่ากันเล่นๆแต่ผมไม่โกรธหรอกครับผมคิดแค่ว่าผมต้องทนให้ได้เพราะแม่ คำพูดนั้นทำให้วันนี้น้ำตาซึมเธอเห็นความอดทนในแววตาเด็กชายและยิ่งมั่นใจว่าเลือกไม่ผิดที่ให้เขาเข้ามาในชีวิต ไม่นานหลังจากนั้นวันนี้เริ่มพูดจริงจังก้องถ้าเธออยากเรียนต่อในโรงเรียนที่ดีกว่าฉันจะช่วยส่งเสียให้เอง เด็กชายเบิกตากว้างจริงเหรอครับคุณป้า จริงสิจะเด็กเก่งอย่างเธอควรได้โอกาสมากกว่านี้ ก้องก้มกราบแทบเท้าวันนี้น้ำตาไหลไม่หยุดขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับ คืนนั้นเขากลับบ้านด้วยหัวใจพองโตรีบเล่าให้แม่ฟังแม่เพียงยิ้มบางๆน้ำตาคลอก็แม่ภูมิใจในตัวลูกมากอย่าลืมตัวเองนะลูก ก้องกอดแม่แน่นแล้วตอบว่าไม่ครับแม่ผมจะไม่มีวันลืม โลกของเขาเพิ่งเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อยโลกสองใบที่แตกต่างกันสุดขั้วกำลังจะหลอมรวมเข้าหากันแต่เส้นทางนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เสียงกริ่งโรงเรียนเอกชนชื่อดังๆขึ้นท่ามกลางสนามหญ้าสีเขียวตัดเรียบมีอาคารเรียนสูงใหญ่และห้องเรียนติดแอร์เด็กๆแต่งชุดนักเรียนสะอาดสะอ้านรองเท้าขาวสะอาดราวกับเพิ่งซื้อใหม่ทุกคู่ก้องก้าวเข้ามาที่นี่ในวันแรกด้วยหัวใจที่ทั้งตื่นเต้นและหวั่นกลัว เขาได้รับโอกาสจากคุณวันนีให้มาเรียนต่อในโรงเรียนดีๆที่ค่าเทอมสูงเกินกว่าที่เด็กในสลัมอย่างเขาจะฝันถึงได้ก้องสวมชุดนักเรียนใหม่ที่คุณวันนีซื้อให้แม้จะพอดีตัวแต่เขายังคงรู้สึกแปลกแยก เพื่อนร่วมชั้นบางคนมองเขาด้วยความสงสัยบ้างกระซิบกระซาบเด็กคนนี้มาจากไหนทำไมดูไม่เหมือนเราเลยมีบางคนหัวเราะเยาะเบาๆเมื่อเห็นรองเท้าที่แม้จะใหม่แต่ไม่ใช่ยี่ห้อดังเหมือนของพวกเขา ก้องพยายามไม่สนใจแต่ลึกๆเขาก็เจ็บปวด ระหว่างพักกลางวันกลุ่มเด็กชายกลุ่มหนึ่งเดินมาหาเฮ้นายชื่อก้องใช่ไหมได้ข่าวว่าเป็นเด็กสลัมที่คุณวันนีเก็บมาเลี้ยงใช่ปะเสียงเย้ยหยันทำให้ก้องกำหมัดแน่น ใช่แต่ผมมาเรียนที่นี่เพราะอยากเรียนจริงๆก้องตอบเสียงหนักแน่น อีกฝ่ายหัวเราะอย่าคิดว่ามีเสื้อผ้าใหม่แล้วจะเหมือนพวกเรานะนายไม่มีทางเป็นเหมือนเราได้หรอก คำพูดนั้นแทงใจดำแต่ก้องเพียงหันหลังกลับไม่อยากมีเรื่องเขาจำคำแม่ไว้เสมออย่าทำให้ใครดูถูกเราว่าเป็นเด็กเกเร หลังเลิกเรียนก้องกลับไปที่คฤหาสน์เขานั่งทำการบ้านด้วยความตั้งใจวันนี้เดินเข้ามาเห็นก็ยิ้มก้องถ้าเจอใครรังแกอย่าเก็บไว้คนเดียวนะจะบอกฉันได้เสมอ ก้องส่ายหัวไม่เป็นไรครับคุณป้าผมจะสู้ด้วยการเรียนให้ดีผมอยากพิสูจน์ว่าผมไม่ได้ได้กว่าใคร วันนี้ได้ยินแล้วน้ำตาคลอเธอเห็นความมุ่งมั่นในแววตาของเด็กชายเธอเองก็เคยผ่านการถูกดูถูกจากสังคมมาเช่นกันเมื่อครั้งที่ยังเป็นหญิงสาวจนๆที่พยายามสร้างธุรกิจจากศูนย์ วันเวลาผ่านไปก้องตั้งใจเรียนอย่างหนักจนสอบได้คะแนนดีติดอันดับต้นๆของชั้นเพื่อนบางคนเริ่มยอมรับแต่ก็ยังมีบางกลุ่มไม่เลิกดูถูกก็แค่ขยันไปวันๆสุดท้ายก็เป็นแค่เด็กที่ไม่มีอะไรอยู่ดี แต่สิ่งเหล่านั้นกลับเป็นแรงผลักดันให้ก้องมุ่งมั่นยิ่งกว่าเดิม เขาใช้เวลาหลังเลิกเรียนอยู่ในห้องสมุดอ่านหนังสือเพิ่มเติมศึกษาวิชาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ที่เขาหลงไหลเพราะเขาฝันอยากเป็นวิศวกรผู้สร้างบ้านที่มั่นคงแข็งแรง ในขณะเดียวกันวันนี้ก็เผชิญแรงกดดันจากสังคมชั้นสูงไม่แพ้กันเพื่อนร่วมวงการธุรกิจบางคนซุบซิบนินทาคุณวันนีคงเหงามากถึงเอาเด็กสลัมมาเลี้ยงบางก็แอบประชดว่าระวังนะวันหนึ่งเขาอาจหักหลังเอาทรัพย์สินไปก็ได้ แต่ทุกครั้งที่มีคนพูดวันนี้จะตอบด้วยรอยยิ้มถ้าไม่มีเด็กคนนั้นวันนี้ฉันคงไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ เธอเชื่อมั่นในตัวก้องอย่างเต็มหัวใจ วันหนึ่งโรงเรียนจัดการแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ระดับเขตก้องสมัครเข้าร่วมแม้หลายคนหัวเราะว่าเด็กสลัมจะไปสู้ใครได้แต่เขาก็ไม่หวั่น การแข่งขันวันนั้นเต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียดก้องนั่งบนเวทีใหญ่ใต้แสงไฟสปอตไลท์เสียงหัวใจเต้นดังจนแทบกลบเสียงพิธีกรแต่เมื่อโจทย์ถูกอ่านขึ้นเขากลับตอบได้อย่างมั่นใจทีละข้อข้อ สุดท้ายก้องคว้าอันดับหนึ่งท่ามกลางเสียงตะลึงจากครูและเพื่อนทั้งโรงเรียนคุณวรรณีที่นั่งอยู่ในงานยิ้มทั้งน้ำตาเธอลุกขึ้นปรบมือให้เสียงดังที่สุด เมื่อก้องเดินลงจากเวทีเธอโอบกอดเขาแน่นแม่ภูมิใจในตัวเธอเหลือเกิน ก้องเงยหน้าขึ้นยิ้มทั้งน้ำตาถ้าไม่มีคุณป้าผมคงไม่มีวันนี้ แต่แม้จะประสบความสำเร็จครั้งแรกก้องรู้ดีว่านี่เป็นเพียงการทดสอบเล็กๆของชีวิตยังมีเส้นทางอีกยาวไกลรออยู่ข้างหน้า หลายปีผ่านไปจากเด็กชายในสลัมที่เคยหิวโหยก้องเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มวัยรุ่นเต็มตัวเขายังคงตั้งใจเรียนไม่หยุดหย่อนจนสอบติดคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศความฝันที่เขาเคยบอกแม่ไว้ตั้งแต่เด็กกำลังกลายเป็นจริงทีละก้าว วันเปิดเรียนวันแรกก้องยืนอยู่หน้าตึกเรียนสูงใหญ่มองรอบตัวด้วยหัวใจที่เต้นแรงเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะได้มายืนตรงนี้แต่สิ่งที่ทำให้เขายิ้มได้ก็คือแม่ยังคงอยู่ข้างๆแม้จะนั่งรถเข็นเพราะสุขภาพอ่อนแอลงแต่รอยยิ้มของแม่ก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิม แม่ผมสัญญาว่าจะเรียนให้จบและหางานดีๆเลี้ยงแม่ให้สบายครับ แม่ยิ้มทั้งน้ำตาแม่เชื่อในตัวลูกเสมอก้อง ช่วงมหาวิทยาลัยไม่ง่ายเลยก้องต้องรับงานพิเศษทั้งสอนพิเศษส่งอาหารและทำงานในห้องแลบเพื่อเก็บเงินช่วยแม่แม้คุณวรรณียินดีจะสนับสนุนทุกอย่างแต่ก้องไม่อยากเป็นภาระเขาอยากพิสูจน์ว่าเขาสามารถยืนได้ด้วยขาของตัวเอง ในช่วงปีสามมหาวิทยาลัยจัดโครงการประกวดนวัตกรรมบ้านประหยัดพลังงานก้องรวมกลุ่มกับเพื่อนๆและเสนอแบบบ้านต้นทุนต่ำที่ใช้วัสดุเหลือใช้จากโรงงานสามารถสร้างได้ด้วยงบเพียงเล็กน้อยแต่แข็งแรงและปลอดภัยกว่าบ้านสังกะสีในสลัม วันประกวดผลงานของก้องถูกหลายคนดูถูกของพวกนายมันก็แค่เศษวัสดุเอามาประกอบกันไม่มีทางสู้โปรเจกต์ใหญ่ๆได้หรอก แต่ก้องยืนหยัดอธิบายด้วยความมั่นใจเขาพูดถึงชีวิตจริงของคนจนที่ต้องอยู่บ้านที่ไม่มั่นคงในฤดูฝนเขาพูดถึงแม่และเพื่อนบ้านในสลัมที่ยังคงทนทุกข์อยู่ทุกวันเสียงของเขาสั่นไปด้วยอารมณ์จริงใจ เมื่อจบการนำเสนอทั้งห้องเงียบกริบก่อนเสียงปรบมือดังก้องไปทั่วกรรมการบางคนถึงกับลุกขึ้นยืนชื่นชม สุดท้ายโปรเจกต์ของก้องชนะเลิศได้รับทุนสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนให้สร้างบ้านต้นแบบจริงในสลัม วันเปิดตัวบ้านหลังแรกผู้คนมากมายรวมตัวกันในชุมชนแออัดที่ก้องเติบโตมาเด็กๆวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานในบ้านที่แข็งแรงและปลอดภัยกว่าเดิมผู้ใหญ่ต่างยิ้มด้วยความดีใจแม่ของก้องนั่งมองผลงานลูกชายด้วยน้ำตาแห่งความสุข ลูกทำได้จริงๆแม่พึมพำเบาๆคุณวันนีที่ยืนอยู่ข้างๆเอื้อมมือแตะไหล่ก้องเห็นไหมก้องโลกไม่ได้เปลี่ยนเพราะเงินทองแต่เปลี่ยนเพราะหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของเธอต่างหาก ก้องก้มลงกราบแม่และคุณวันนีน้ำตาไหลพรากผมสัญญาว่าจะสร้างบ้านให้คนจนได้อยู่อย่างปลอดภัยมากขึ้นไม่ใช่แค่บ้านแต่เป็นความหวัง ข่าวความสำเร็จของก้องแพร่กระจายไปทั่วประเทศจากเด็กชายในสลัมสู่วิศวกรหนุ่มที่สร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กยากจนอีกนับพันคนกล้าที่จะฝันและสู้เพื่ออนาคต และในค่ำคืนนั้นก้องนั่งมองบ้านต้นแบบหลังแรกที่ส่องไฟสว่างไสวเขายิ้มทั้งน้ำตาและกระซิบเบาๆชีวิตผมอาจเริ่มต้นจากความยากจนแต่วันนี้ผมเลือกที่จะใช้มันสร้างความหวังให้คนอื่น นั่นคือวันที่เด็กชายจนคนหนึ่งพลิกชีวิตของตัวเองและกลายเป็นผู้มอบแสงสว่างให้กับผู้อื่น